อ่ะแต่ก็มีทหารที่สูญเสียนะคุณปิ๊กโอเคว่าไม่ได้เสียจากการสู้รบแต่ว่าเขาไปปฏิบัติหน้าที่นะคะอยู่ที่ปราสาทตาเมืองธมซึ่งเคยมีคลิปออกมา คือเขาก็ดังอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าไปปะทะคารมกับโมนิก้าฝั่งของเขมรนะนะแต่ว่าล่าสุดเองเพิ่งจะทราบว่าจริงๆแล้วป่วยเป็นโรคประจำตัวก็คือหอบหืดแล้วก่อนหน้านี้ที่มีเหตุปะทะกันอยู่อะค่ะเหมือนกับเคยไอเป็นเลือดด้วยนะแต่ก็ยังคงต้องประจำอยู่ที่ฐานปราสาทตาเมืองธมและล่าสุดเสียชีวิตแล้วจากการวูบอยู่ในห้องน้ำตอนนี้ร่างของทหารนายนั้นถึงบ้านแล้วนะคะ ร่างของพลทหารพิทยุทธ์หรือว่าพลทหารน้อยโสดานะคะโซเชียลรู้จักกันในชื่อน้องยักษ์น้องยักษ์อายุ ยี่สิบ ปีนั่นแหละค่ะสังกัดกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจที่สองเป็นฮีโร่ตาเมืองธมปะทะคารมกับโมนิก้าค่ะก่อนการสู้รบ จากไปเนี่ยคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้ทำให้น้องยักษ์ดังนะอยู่ช่วงหนึ่ง ทีนี้ด้วยความที่ไปเข้าห้องน้ำนะคะเนื่องจากเป็นโรคประจำตัวแล้วก็วูบวูบอยู่ที่หน้าปราสาทตาเมืองธมที่พนมดงรักสุรินทร์เมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะถูกส่งกลับภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลหนองกงอำเภอนางรองบุรีรัมย์แล้วนะคะอย่างสมเกียรติท่ามกลางความอาลัยของครอบครัวคุณแม่ล่ะค่ะ คุณแม่รอรับอยู่นะนี่คือขบวนนะคะ เดินทางมาถึง ก็ตั้งขบวนรับนะคะด้วยความเสียใจรวมถึงอสมด้วยแล้วก็เพื่อนชาวบ้านต่างๆโบกธงเป็นธงชาติค่ะรอรับร่าง น้องสาวยายของพลทหารน้อยค่ะคุณยายจัดประสงค์ทรัพย์อายุ เจ็ดสิบ ปีบอกว่าหลานเป็นคนอาภัพพ่อแม่แยกทางกันไม่ได้เรียนหนังสือตอนอายุ สิบแปด สมัครเข้าเป็นทหารหวังจะได้เรียนหนังสือต่อ พอมีการสู้รบก็ถูกส่งไปชายแดนสุรินทร์นะคะตั้งแต่นั้นยังไม่เคยกลับบ้านเลยแล้วก็เห็นหลานไปโต้เถียงกับเขมรก็กลัวว่าเขมรจะทำร้าย สุดท้ายแล้วหลานก็จากไปไม่มีวันกลับคุณยายเองก็เสียใจนะคะ ในขณะที่พลวัฒน์โสดาเป็นคุณพ่อนะคะอายุ สี่สิบสาม ปีบอกว่าลูกชายตั้งใจเป็นทหารมากเตรียมสอบเป็นนายสิบทหารก็เสียใจเพราะว่าอายุน้องแค่แค่ยี่สิบปีเองอะค่ะยังไม่ทันมีครอบครัวก็มาจากไปแบบนี้แล้วนะคะ สาเหตุหมอแจ้งว่าเป็นหัวใจล้มเหลวค่ะ ทีนี้เราไปถามแฟนสาวค่ะ แฟนสาวอายุ สิบเจ็ด ก็เสียใจเคยสัญญากันว่าจะเก็บเงินไว้สร้างครอบครัววันไหนกลับบ้านก็จะพาไปกินชาบูให้หนำใจไม่คิดว่าจะจากไปแบบนี้ช่วงที่สู้รบกันอยู่ก็ แฟนอัปเดตว่าเริ่มไอเป็นเลือดนะคะหายใจไม่ค่อยออกเธอบอกให้แฟนไปหาหมอ ที่ผ่านมาก็ไม่ไม่มีใครรู้มาก่อนจริงๆว่าเขามีโรคประจำตัวกระทั่งแม่แฟนโทรมาบอกว่าเขาเป็นโรคหอบหืดก็ถึงเพิ่งรู้นะคะฟังดูค่ะ
บอกว่าเขาเขาเริ่มไอไอเป็นเลือดแล้วเขาก็ หายใจไม่ออกแล้วพอไอก็เจ็บปอด หนูก็เลยบอกให้เขาไปบอกจ๋าให้จ๋าพาไปหาหมอ พอไปโรงพยาบาลพนมดงรักไปเอ็กซเรย์แล้วก็ได้ยาแก้ไอมากิน แล้วเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากเขาก็เลยกลับมา มาทำหน้าที่ต่ออยู่ชายแดนค่ะ
เขามีโรคประจำตัวไหมแฟน
ตอนแรกหนูไม่รู้แต่แม่เขาเพิ่งโทรมาบอกว่าเขาเป็นโรคหืดหอบ
มีอ๋อเป็นเหมือนภูมิแพ้
ใช่ ใช่
ความเสียใจไม่ได้มีเฉพาะครอบครัวนะคะนางทองตุทิกระโทกชาวบ้านสุรินทร์ถึงกับร้องไห้เสียใจโอ้โหคุณยาย สะเทือนใจไงที่แบบหลานจากไปกระทันหันก็ได้แต่อวยพร ก็คือ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคือด้วยความเห็นหน้าค่าตากันอยู่ยายแกก็อยู่สุรินทร์นะคะ ลองไปฟังความรู้สึกของชาวบ้านและการที่เคยเห็นน้องค่ะ
แม่ก็มีลูกหลานเป็นทหารเนาะ
ใช่ค่ะ ยายยายดูเขาเขายายก็ร้องไห้ทุกวัน ยายสงสารลูกหลานที่เป็นทหาร ยายก็ค่อยดูดูไปยายก็ร้องไป สงสารเขาทำไมเขาเป็นลำบากอย่างนี้ เวลาเสียงปืนมันไม่ใช่ไม่เสียงธรรมดานะ มันดังสนั่นยังก็ มันยังยังก็ไม่มีที่จะหลบเลยนะฮะ มันดังมากเลย ยายก็สงสารเขา อยากให้พระคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกหลานทุกคนนะคะ ให้เขา ตลอดปลอดภัย รักษาประเทศชาติเราให้อยู่เย็นเป็นสุข ยายพูดถึงทหารไม่ได้นะยายอยาก
เช่นเดียวกับ นางรุจาภาชัยโชธาค่ะ เป็นแม่ค้าในพื้นที่ขายของแถวปราสาทตาเมืองธมค่ะบอกว่าพลทหารน้อยเป็นคนน่ารักอารมณ์ดีเป็นลูกค้าประจำของร้านก็จะมาซื้อของก่อนเข้าเวรที่ฐานก่อนหน้านี้รู้ว่าไม่สบายแล้วเคยลาไปหาหมอหัวหน้าให้พักแต่เจ้าตัวไม่ยอมค่ะเพราะรักอาชีพทหารอยากปกป้องแผ่นดินก็ยังจำได้ว่าน้องเคยปะทะคารมกับป้าเขมร เพื่อให้จริงๆแล้วทหารเขาก็อยากเข้าห้องน้ำนะ อืมแล้วก็เหมือนกับช่วงนั้นเห็นบอกเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย มีคนไปตามก็บอกว่าสิ้นใจแล้ว สาเหตุก็น่าจะป่วยแล้วทำงานยืดเยื้อเครียดไม่ได้พักผ่อนสะสมจนกลายเป็นความสูญเสียอันนี้ในมุมของคนที่เคยเจอน้องนะคะ ทางด้านกองทัพภาคสองโพสต์แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของพลทหารพิทยุทธ์แล้วก็ชี้แจงเบื้องต้นว่าไม่มีบาดแผลไม่เกิดการปะทะหรือว่าทะเลาะวิวาทใดๆไม่มีประวัติเสพยาพร้อมให้การช่วยเหลือเยียวยาตามสิทธิครบถ้วนเชิดชูในความเสียสละปฏิบัติหน้าที่ปกป้องชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถสมัยยังมีชีวิตได้ถ่ายภาพกับพลโทบุญสินพัดกลางด้วยแม่ทัพภาคสองขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ปราสาทตาเมืองธมเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ทางเพจกองทัพภาคสองนำมาโพสต์ไว้อาลัยด้วยนะคะ ด้านแม่ทัพภาคสองทราบข่าวก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวทหารค่ะ ซึ่งระบุว่าการสูญเสียครั้งนี้เกิดจากอาการเจ็บป่วยที่สะสมมาจากการทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยชายแดนและที่ผ่านมาพลทหารพิทยุทธ์เองก็ปฏิบัติหน้าที่โดยอย่างดี หลังจากนี้สิทธิกำลังพลต่างๆทางกองทัพจะดำเนินการอย่างเต็มที่ เพราะถืออยู่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ชายแดนค่ะ
ก็เท่ากับว่าน่าจะเข้าข่ายเหมือนทหารนายอื่นๆที่เสียชีวิตใช่ไหมสิบล้านเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้สิบล้านเนาะ